อันนี้นะฮะทุกคนชื่อเรือว่าเรือไม่คิดนะฮะ เขาสร้างมาจากช้างน้อยนะฮะโอ้โห มีทุกอย่างเลย เดี๋ยวเปิดไฟให้ฮะนี่ฮะ อันนี้เป็นช้างตั้ง เอออันนี้คือช้างสร้างเองนะฮะท่านผู้ชมโอเค อันนี้คือช้างสร้างเองนะโอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว บรรจุ ยิง เออ ยิงได้ปู เฮลิคอปเตอร์ไปเลยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ บิว โคตรเท่ Hello what are you do from มาถ่ายคลิปช้ำช้ำช้ำไหม
From forest
อ้าว
แปลว่าป่า
แง่ ยังไม่รักเลย
อ่ะ
ทุกคนอันนี้นะก็ขับได้นะทุกคนลองไปดูด้านล่างเดี๋ยวฮังยกขึ้นมาดูให้ โอ้โอ้โหหนักอยู่
นี่โชว์ของเล่นนะ
นี่
เลโก้ต่อเองอ่ะ
ทุกคนดูด้านล่างดิ
อืม
ทุกคนนับซิว่ามีกี่ล้อ
มีขาด้วยเหรอ
อันนี้เป็นล้อไหม
อืม
เรือไม่จริง
อืม
เออ
โอ้เรือกระดกอะครับ
โอ้ my goodness
ต่อให้แข็งแรงหน่อยสิท่านข้าพเจ้าจะหล่นแล้วเนี่ยคนบอกคนยิงปืนบอก
เอ๊ะเอ๊ะคนขับเรือสวัสดีไอ้หนุ่มเอ๊ะ ยิงดีๆนะโอเค
แล้วแล้วทำไมคนนั้นห้อยตรงเตงอย่างนั้นนะลูก
เขาขับเรือไหม
อ๋อขับเรือเอาเขาลงน้ำหน่อยสิ จะปล่อยให้เขาห้อยคางอะบอกเมื่อไหร่เจ้าช้างลง
เออเอาลงทั้งข้อนี้ไปเลยเป็นไง
อ่ะปื๊บปื๊บเออรู้ว่ายว่ายว่าย
พี่บืนบืนนี่เป็นไงดีโคเทตื่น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 โอ้โห
โอเคโอเคโอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กับเรือ เสร็จละ
โอ้โห
โอ้ย
อ่ะตั้งชื่อเรือยัง
ตั้งชื่อเรือแล้วชื่อว่าเรือ
ต่อนานมากฮะ
ชื่อว่าเรือไม่คิดแป๊ะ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 
เรือ โอ้โหทำเทคด้วย ไฟเทคให้เรืออีกอือหือ เบื้องหลังการถ่ายทำ <laughs> ไฟเทคไฟเทค
ไฟเทคจากไอ้กล้องนี้เลยไอ้ตัวนี้เลย
อ่า อ่าไฟฉายมาอ่ะ โอเคพอยังบอกท่านผู้ชมผลงานของช้างน้อยประดิษฐ์กี่วันเนี่ย
พอแล้ว หนึ่งวันเสร็จ
ที่หายไปเนี่ย หนึ่งวันเสร็จ เสร็จหนึ่งวันโอเคบายบายท่านผู้ชมกัน
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช้างน้อยรีวิวทั่วไทย ให้ถึงหนึ่ง ทุกคนช้างมีอีกอย่างหนึ่งให้ถึงหนึ่งพัน sub แล้วแต่ว่า